แต่งตัวอย่างเงี้ยจะมากินข้าวกับสาว ไม่เจียม body เอาซะเลยตลกว่ะ หืม จน กระจอก มานี่ เดี๋ยวกูจะทำให้มึงตาสว่างเอง
สวัสดีก้าวทำอะไรอยู่หรอ
อ่านหนังสือครับ
อืมวันหยุดแบบนี้ยังขยันอีกนะ
ขอบคุณครับ
อ่านแต่หนังสือพี่ว่าน่าเบื่อแย่เลย ผ่อนคลายบ้างก็ดีนะ
ผ่อนคลายยังไงเหรอครับ
เย็นนี้ว่างไหมไปกินข้าวกัน
อืม ครับ ที่ไหนครับ
เดี๋ยวพี่ส่ง location ให้ในไลน์นะ โอเคไหม
โอเคครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะ เก้าเก้าทางนี้ นั่งก่อนสิ เดี๋ยว จะทำอะไรอ่ะ
ก็กำลังจะนั่งไงครับ
พี่ว่าก้าวน่าจะเข้าใจผิดนะ เก้าอี้ตัวเนี้ยมีคนนั่งแล้ว ก้าวต้องไปหยิบเก้าอี้ตัวอื่นมานั่งอ่ะ
พี่ฝนหมายความว่ายังไงครับ
ก็ตามที่พูดนั่นแหละ น้องงงอะไรอ่ะ
เราไม่ได้มากันสองคนหรอ
แล้วใครบอกล่ะว่าเรามากันสองคน
ว่าไงก้าว
เบน นายมาที่นี่ได้ไง
ทำไมกูจะมาไม่ได้อะ ก็กูเป็นแฟนพี่ฝนอะ กูรู้แล้วแหละ ว่ามึงชอบพี่ฝนอะ กูก็เลยบอกพี่ฝนให้หลอกมาที่นี่ไง
พี่ฝนหลอกผมเหรอ พวกนายทำแบบนี้ทำไม
มึงคงคิดสินะว่าพี่ฝนเขาจะชอบมึงอะ แต่งตัวอย่างเงี้ยจะมากินข้าวกับสาว ไม่เจียม body เอาซะเลยตลกว่ะ หืม จน กระจอก
เบน เราทำอะไรให้นายไม่พอใจหรอ
เปล่าก็แค่หมั่นไส้อะไม่มีอะไรหรอก มึงคงหน้ามืดตามัว คิดว่าพี่ฝนของกูอะ จะชอบมึงจริงๆเหรอ มานี่ เดี๋ยวกูจะทำให้มึงตาสว่างเอง
นี่น้องก้าวคิดว่าพี่จะชอบน้องจริงๆหรอ อ่อนต่อโลกแบบเนี้ย ต่อให้มีผู้ชายเหลือคนเดียวในโลกอะพี่ก็ไม่เลือกน้องหรอก
หวังว่ามึงจะเข้าใจนะไอ้ก้าว อย่าให้กูเห็นอีกอะ ว่ามึงมาแอบมองพี่ฝนของกูอีกอะ ไปกันเถอะที่รัก เฮ้ย มาทำอะไรแถวนี้ไว้ก้าว
มาเดินเล่นเฉยๆอ่ะ นายมีอะไรเปล่า ถ้าไม่มีเราขอตัวนะ
เฮ้ย ทำไมจะรีบไปไหน รับไม่ได้หรอที่ผู้หญิงเขาไม่เอาอ่ะ หัดส่องกระจกดูตัวเองบ้างนะ
เฮ้ยเบน พอแล้วไอ้ก้ามันก็ไม่ยุ่งอะไรด้วยแล้วอ่ะเลิกว่างสักที
ไอ้แฮมมึงเข้าข้างมันเหรอ
กูไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นแหละแต่สิ่งที่มึงกับไอ้ฝนทำอ่ะมันเกินไป
เกินไปยังไง
นั่นสิเกินไปยังไง
ก้าวอ่ะมันก็อยู่ของมันดีๆทำไมต้องไปด่าไปว่ามันด้วยวะถ้ามีคนมาทำแบบนี้กับพวกมึงสองคนอ่ะพวกมึงจะรู้สึกยังไง
ไอ้แฮม
หยุด หุบปาก เลิกยุ่งกับไอ้ก้าวไปแล้ว ถ้าไม่เลิกยุ่งกับไอ้ก้าวอ่ะกูนี่แหละจะเป็นคนปกป้องมันเอง
ปะเบน ไปหาที่เจริญหูเจริญตามากกว่านี้ดีกว่า
<laughs> ดีนะว่าแฟนกูห้ามไว้อะ ไม่งั้นมึงเจอกูหนักแน่ไอ้แฮมก็ด้วย โทษฐานที่มึงเข้าข้างไอ้ก้าว
ปะ
ขอบคุณนะที่ช่วย
ไม่เป็นไรถ้ามีอะไรช่วยก็บอกได้นะ เออก้าวบ้านมันหลังไหนวะ
อืม เดินไปอีกนิดก็ถึงแล้วอะส่งแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวเดินกลับต่อเอง
อืมเอางั้นเหรองั้นกูกลับแล้วไว้เจอกัน
อืม ขอบใจนะ
อืมไปละ
มันคงจะอายบ้านละสิ ถึงไม่กล้าให้แฮมไปส่งอ่ะ
สภาพบ้านน่าจะเล็กเท่ารังหนูเลยไม่กล้าให้เพื่อนไปส่ง
เราไปดูกันปะ
ไปเบนดูสิ
ที่บ้านนี่ก้าวไม่ได้จนเหรอ
รู้ไหมว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านใคร
บ้านใคร
ก็บ้านของคุณบิ๊กเจ้าของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ไง
ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะรวยอะ
ฉันพลาดแล้วสิเนี่ย
เออแฮมทำรายงานยัง
เออยังไม่ทำเลยวะหรือว่าคืนนี้ว่าจะทำเนี่ย
พรุ่งนี้ต้องส่งอาจารย์แล้วนะ
หรอ
เอ่อก้าวแฮมสวัสดี
น้องก้าวเย็นนี้ว่างไปกินข้าวกับพี่ไหม
ไอ้เบนพี่ฝนเป็นอะไรเนี่ยไม่สบายหรือเปล่า
เออเปล่าเราแค่
เออคือว่าเรารู้ความจริงแล้วนะว่าก้าวอ่ะไม่ได้จนกระจอกอย่างที่เบนพูด
หึหมายความยังไงครับ
ก็เรารู้แล้วนะสิว่านายอ่ะเป็นทายาทเศรษฐีที่เป็นเจ้าของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้
เออน้องก้าวพี่ขอโทษนะวันนั้นพี่ไม่น่าทำกับน้องก้าวแบบนั้นเลย
เราก็ขอโทษนะเรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหมให้อภัยเราได้ไหม
เราให้อภัยนะ แต่เราไม่อยากคบกับคนที่จิตใจต่ำแบบพวกเธอ
แต่น้องก็เคยแอบชอบพี่ไม่ใช่หรอตอนนี้เรามาเป็นแฟนกันก็ได้นะ
ก็แค่เคยปลื้มครับ แต่ตอนนี้ไม่แล้ว
โอ้โหเจ็บจี๊ด
เก้า เดี๋ยวพี่จัดการเอง นี่ ก้าวเล่าเรื่องทุกอย่าง ให้ฉันฟังหมดแล้วนะ จำไว้นะ คนเราอ่ะ อย่ามองกันที่ภายนอก เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า ถ้ายังเป็นอย่างนี้อีกอ่ะ ระวังนะ จะหน้าแตกหมอไม่รับเย็บ
ครับ ขอโทษครับ
ค่ะ ขอโทษค่ะ
ส่วนเรา ไปกับพี่นะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน
ครับ
ไป
โหย เราไม่น่าไปดูคนที่ภายนอกเลยอะ เพราะเธอแหละ
เพราะเธอนั่นแหละ ฉันน่ะพลาดอีกแล้ว